สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ วันนี้นะคะมี FC ใจดีนะคะ ฝากคะแนนมาให้บุญเหลือแล้วก็คุณแม่วงเดือน นี่นะคะ ให้คุณแม่วงเดือนกับบุญเหลือนะคะ ได้กินผลไม้นะคะ แม่ควานก็นำคะแนนนะคะ ไปแลกเป็นแตงกวา แครอทแอปเปิ้ลกล้วย แล้วก็บลาบลาเลยนะคะ แบบรวมมาเลยนะคะ เอามาให้คุณแม่วงเดือนแล้วก็บุญเหลือได้กินนะคะ นี่นะคะนี่ ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใจดี และใจบุญมากๆนะคะ ที่เอ็นดูแม่วงเดือนแล้วก็พลายบุญเหลือของเรานะคะ ก็ คุณป้านะคะขอเรียกเป็นคุณป้า FC ใจดีนะคะ ก็ส่งคะแนนมาได้2วันแล้วแหละค่ะ แต่เราเพิ่งมีโอกาสนะคะ เพราะว่ายุ่งหลายเรื่องมากค่ะ แล้วก็เพิ่งมีโอกาสนะคะ ต้องขอบคุณคุณป้าการนะคะ ผู้ใจบุญนะคะ ส่งคะแนนมาให้อ้วนเหลือ แล้วก็คุณแม่วงเดือน ส่งมาให้ตลอดเลยนะคะ ประจำเลยนะคะ ก็จะมี คุณป้าการนี่แหละค่ะ ที่แบบจะนึกถึงหน่อยนะคะ ก็มี FC ใจดีท่านไหนนะคะ ที่อยากทำบุญ อยากให้อาหารบุญเหลือกับแม่วงเดือนก็ติดต่อแม่ควานมาได้เลยนะคะ ติดต่อมาทางเพจหรือว่าจะโทรสายตรงมาก็ได้นะคะ นี่กินอย่างอร่อยอร่อยไม่ขยับไปไหนเลยนะคะ ดูหูอ้วน อร่อยมากเลยค่ะอุ้ยอร่อยนะคะ หวานเลยค่ะ มีแอปเปิลด้วยนะคะ ก็มีแครอทด้วยเนาะ อร่อยค่ะ กล้วยก็มีนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็แม่ควานก็เก็บไว้ที่บ้านนะคะ เอาไว้ให้พี่ควานเวลาเรา กิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ในการเดินป่าในการลงทุ่งนะคะ เราก็จะเอานำตัวนั้นถือไปด้วยนะคะ ใส่ย่ามไปเพื่อให้เขาได้เดินไปด้วยกินไปด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณป้าการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณอีกนะคะ ขอให้คุณป้าการมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ โอ้โหดูอร่อยอร่อยใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆ นี่ <laughs> ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ช้างกินแป๊บเดียวเองเนาะ นี่ควานไม้ก็เอา ต้นกล้วยกับต้นหญ้านะคะ มาปูรองพื้นไว้เนาะ แล้วก็ เอาผลไม้ที่แม่ควานล้างเนี่ยค่ะ ก็มาเทกอง โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ แต่ในภาพเหมือนน้อยนะคะ แต่ที่จริงโอ้เยอะมากดูอ้วน อร่อยไหมคะ หวานเลยนะคะนี่ กินทุกอย่างเลย มีของชอบด้วยนะคะ พวกแอปเปิ้ลอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ยเขาชอบค่ะ แล้วก็มีข้าวโพด <coughs> ข้าวโพดนี่เป็นข้าวโพดต้มนะคะ ไม่ใช่ข้าวโพดดิบ ก็ผสมผสานมาด้วยกันเลยค่ะ ผลไม้นะคะ หลากหลายค่ะ เน้นแบบหลากหลายนะคะ มีแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกผลไม้ทั่วไปที่ช้างสามารถทานได้ค่ะ อุ้ยอร่อยไหมคะ คุณแม่วงเดือนอร่อยไหมคะ วันนี้ได้กินของแซ่บนะคะ ได้กินของหวานอร่อยอร่อยกันใหญ่เลยอุ้ย คุณป้าการนะคะ คุณป้าการใจดีค่ะ ส่งคะแนนมาให้อีกแล้วนะคะ ให้อ้วนกับแม่ได้กินผลไม้เลยนะคะ ดู อร่อยจังเลย มีความสุขนะคะ อิงดูอ้วนอิงแม่ ไม่เดินไปไหนเลยนะคะ ขอกินก่อน <laughs> กินก่อนนะคะ แม่อร่อยไหมบุญเหลือถามคุณแม่วงเดือนเนาะ แม่อร่อยไหมครับแม่ แซ่บเลยนะคะ ก็โดยปกติทั่วไปแล้วบุญเหลือกับคุณแม่วงเดือนก็จะได้กินกล้วยอยู่นะคะ ก็เจ้าของช้างก็จะเอามาให้กินนะคะ เป็นประจำนะคะ ตอนเช้าตอนเย็นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้ามี FC ท่านไหนใจดีนะคะ อยากเลี้ยงอาหารบุญเหลือกับคุณแม่วงเดือน เราก็ยินดีน้อมรับนะคะ ก็สามารถติดต่อมาทางแม่ควานได้เลยนะคะ เหมือนคุณป้าการท่านนี้นะคะ ที่ติดต่อมาหาแม่ควานประมาณกี่ครั้งแล้วนะ 3-4 ครั้งนี่แหละค่ะ ป้าการใจดีมากเลยนะคะ ก็ให้เรานำคะแนนนะคะ ไปแลกเป็นผลไม้มาให้บุญเหลือแล้วก็คุณแม่วงเดือนได้กิน อันนี้กินเสร็จแล้วนะ กินอิ่มแล้วก็เล่นนะคะ ตามภาษาช้างอุ้ย มีความสุขเนาะ อ๋อ อิ่มแล้วก็นอน <laughs> นอนตรงนี้ไม่ได้นะอ้วน โอ้ย เย็นสบายเนาะ ร่มรื่นนะคะ ธรรมชาติของช้างนะคะ กินแล้วก็เล่น เล่นแล้วก็นอน ดูอ้วน ช้างอ้วนของเรา ช้างเด็กนะคะ อ้วนก็จะอารมณ์ดีหน่อยนะคะ เขาไม่เครียดไงคะ เขาแบบอิสระเนาะ ได้ผ่อนคลายเป็นประจำนะคะ ดู อุ้ย อุ้ย ลุกขึ้นไหวไหมนะ อึ๊บ อ้วนเอ้ยอ้วน เดี๋ยวอ้วน <laughs> อันนี้เราก็ถ่ายตรง ข้างหลังโรงช้างของเรานะคะ ใกล้ๆค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ดูบุญเหลือ เขาก็สนุกเขาแหละ ดูดูดูอ้าขา โอ้ยไม่ได้ถ่ายปิกาจูอ้วนเลย ดูทางขา เว้ยเนาะ ไม่อายเลย ทางขาอะไรนี่บุญเหลือ <laughs> หรือเขาจะหันมาทางเราหรือเปล่า บุญเหลือ บุญเหลือ ดูดูดูกระเถิบหัว อันนั้นนั่นน่ะ หนูทำอะไรกันงา ดู อุ้ย ดูงา บุญเหลือทำอะไรคะ บุญเหลือ สนุกเขาแหละเนาะ สนุกเขาแหละ กินอิ่มแล้วก็นอนเล่นเฉย อารมณ์ดีนะคะ บุญเหลืออารมณ์ดีมากเลยนะคะ วันนี้ได้กินของอร่อยนะคะ ของโปรดเลย อุ้ย อิ่มแล้วก็นอนเล่นนะคะ อึบอึบอึบ ลุกไหวไหม อึบอึบ <laughs> ลุกไหวไหมครับ <laughs> นะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็แม่ควายมาทำคลิปขอบคุณคุณป้าการนะคะ FC นะคะ ที่ส่งคะแนนมาให้นะคะ นี่นะคะ กินอิ่มแล้วก็เล่นนะคะ ตามภาษาก็ปล่อยให้เขาเล่นแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปผูกไว้ที่กกหลักเหมือนเดิมนะคะ ทำคลิปขอบคุณนะคะ เนาะอ้วนเนาะ ขอบคุณครับ เนาะอ้วน ขอบคุณครับ แม่ควานสั่งนี่ก็ไม่ทำหรอกนะคะ ทำอะไรอีก เอ้ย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  โชว์ท่ายากให้คุณป้า FC ดูหน่อยเร็วลูกเร็ว บุญเหลือ ดูปิกาจูออก ปิกาจูออกนั่นน่ะ อ้วน เดี๋ยวพี่ควานจะพาไปที่กกหลักแล้วนะคะ ดูพยายามดูปิกาจูออก ว้าย อ้วนตรงเต็งเลย <laughs> ตรงเต็งเลย ค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณป้าการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ใจบุญใจดีนะคะ และแล้วก็เอ็นดูรักครอบครัวพายบุญเหลือของเรานะคะ คลิปนี้แม่ควานไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูอ้วนขัดขวางแม่ เอ้ย อุ้ย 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 <laughs> คลิปนี้พวกเราไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ดู